ได้เจอกับนภาอีกครั้งหนึ่ง หมอจะบอกอะไรกับเขาคะ
ผมจะพาเขาไปให้ไกลจากอาจารี ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมจะมีลูกกับเขา เท่าที่เขาต้องการ เขาเป็นคนรักเด็ก
แล้ว ถ้าเขามีลูกไม่ได้แล้วล่ะคะ ถ้าการกินยาผิดวันนั้น ถ้าการตกเลือดวันนั้นมันทำให้มดลูกของเขามีปัญหา แล้วเขาไม่สามารถเป็นแม่คนได้อีกแล้ว หมอจะบอกเขาว่ายังไงคะ
เดี๋ยว คุณพูดเรื่องอะไรอะ
หมอรู้ไหม ตอนที่ฟ้าทำศัลยกรรม ฟ้าเกือบที่จะเลเซอร์ไฟออกแล้ว ฟ้าเกลียดมัน มันทำให้หลังฟ้ามีตำหนิ แต่สิ่งที่ฟ้าเกลียด มันก็ทำให้คนที่ฟ้ารักหมดหัวใจจำฟ้าได้
ฟ้า คุณพูดเรื่องอะไร
นภาดีใจนะคะ ที่หมอจำนภาได้สักที หมอไม่เคยคิดหรอกคะ ว่านภา ก็คือท้องฟ้า นภาพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะดีพอ เพื่อให้หมอภูมิใจ ที่จะยืนข้างนภา
นี่คุณพูดจริงเหรอเนี่ย คุณคือนภาจริงเหรอฟ้า ไม่เป็นคุณจริงเหรอ ฮะ ใช่เหรอ ผมคิดว่าผมคงไม่ได้เจอคุณอีกแล้วอ่ะ ผมขอโทษนะนภา ที่ผมไม่ได้อยู่กับคุณในวันนั้น ผมขอโทษ ผมคิดถึงคุณนะ
นภาอยู่นี่แล้วค่ะนภาอยู่นี่แล้ว นภาดีใจที่หมอจำนภาได้นะคะ
อย่าให้คำตอบของเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างที่คิดเลยนะ วันพิชิต
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายเข้ามาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยมเยือนใน